โซ่ยาว สี่ เมตร มวล สี่ กิโลกรัม พาดอยู่ที่พื้นลื่น จงหางานในการดึงโซ่ขึ้นไปครึ่งเส้น โซ่ยาว สี่ เมตร มวล สี่ กิโลกรัม หมายความว่าไง หมายความว่าตอนที่อยู่ในรูปที่หนึ่งเนี่ย มันอยู่ในแนวดิ่ง สี่ เมตรเลย แปลว่ามันหนัก สี่ กิโลกรัม ก็คือมีแรงทั้งหมด สี่สิบ นิวตัน ถูกไหม โอเค ในทำนองเดียวกัน ตอนรูปที่สองเนี่ย มันพาดอยู่แค่ครึ่งเดียว ก็ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ นิวตัน แล้วเขาบอกว่าพื้นลื่นก็คือไม่มีไม่มีแรงเสียดทานด้วย ข้อนี้ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือใช้สูตรแรงเฉลี่ยแหละ ก็คือ work เท่ากับแรงเฉลี่ยคูณด้วยระยะทางทั้งหมดใช่ไหม แรงเฉลี่ยก็คือเท่าไหร่ ตอนแรกออก สี่สิบ ตอนหลังออก ยี่สิบ บวกการหารสองใช่ปะแล้วระยะก็คือลากโซ่ขึ้นมาครึ่งเส้นก็คูณสอง ตรงนี้ตอบเท่าไหร่ครับ สี่สิบ บวก ยี่สิบ หกสิบ หารสองเหลือ สามสิบ แล้วก็คูณสองเป็น หกสิบ จูล แต่ถ้าเกิดจะวาดกราฟล่ะเพื่อความเข้าใจ อ่ะ วาดกราฟ วาดกราฟ ตอนแรกเนี่ยเขาใช้แรงดึงเนี่ย เอฟ หนึ่ง โอเคป่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาลากไปถึงระยะหนึ่งเนี่ย เออ จนถึงตรงเนี้ยปุ๊บ พอได้ครึ่งเส้นแล้วอะตรงเนี้ยเป็นระยะ เอฟ สอง อ่า นี่คือ F นี่คือ S ฉะนั้นการหาพื้นที่ใต้กราฟตรงเนี้ยมันก็คือ work ที่ใช้นั่นเอง พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเท่าไหร่ครับ เอฟ สอง บวก เอฟ หนึ่ง แล้วก็คูณสูงก็คือสอง ก็คือ work แล้วแรงมันเป็นแรงตรงๆนะ มันก็ต้องเป็น work ปกติด้วยไม่ใช่ work หารด้วย cos theta get นะ อันนี้คือแรงเฉลี่ย ในการดึงถังน้ำมวล สิบ กิโลกรัมขึ้นจากบ่อน้ำลึก ห้า เมตร ต้องทำงานประมาณเท่าไหร่ ถ้าคล่องแล้วก็ไม่ต้องวาดรูป แต่ถ้ายังก็วาดก็ได้ครับ อันนี้ก่อน บ่อน้ำนะ อันนี้บ่อน้ำปึ๊บ บ่อน้ำลึก ห้า เมตร โอเค แล้วก็มีอะไรนะ มีถังน้ำมวล สิบ กิโลกรัม เราต้องการที่จะดึงขึ้นมาใช่ไหม โอเค ฉะนั้น W เท่ากับ เอฟ เอส F ก็คือ เอ็ม จี ก็คือ สิบคูณสิบ เป็น หนึ่งร้อย บ่ออีก ห้า เมตร เป็น ห้าร้อย จูลครับ จบครับ บ่อน้ำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สี่ เมตร ลึก สิบ เมตร บรรจุน้ำ แปด เมตร ต้องการสูบน้ำออกจากบ่อไปยังผิวระดับปากบ่อ จงหางานที่ใช้ในการสูบน้ำ ถ้าเกิดความหนาแน่นของน้ำเป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสาม ข้อนี้เขาต้องการที่จะสูบน้ำทั้งบ่อนี้เลยนะ สูบขึ้นไปไว้แถวแถวผิวตรงเนี้ย เออ แต่ทีเนี้ยมันจะมีความรู้เรื่องของไหลอยู่อีกนิดนึง ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราสูบน้ำอ่ะที่ก้นบ่อใช่ปะ น้ำที่ก้นบ่อเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าน้ำหนักเนี่ยมากกว่าน้ำที่ผิวบ่อนะ ถ้าให้นึกภาพเสมือนเปรียบเทียบนะ น้ำที่ก้นบ่อเนี่ยมันโดนน้ำตรงอื่นเนี่ยทับอยู่มันเลยหนักกว่า ในขณะเดียวกันน้ำที่ผิวเนี่ยมันก็เบากว่าคนอื่นเขา เพราะว่ามันโดนแค่อากาศทับมันไม่มีอะไรทับแล้ว อันนี้ถ้าอยากเข้าใจนะเรียงเรื่องสมบัติของสสารนะอ่ามันจะเข้าใจเลยแต่ว่าตอนนี้เอามาใช้ก่อนฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองน้ำก้อนนี้เป็นมวลก้อนหนึ่งอ่ะเราก็มองให้น้ำหนักเนี่ยมันลงตรงกลางกันแล้วกันไม่ได้เบาไปเหมือนที่ผิวแล้วก็ไม่ได้หนักไปเหมือนที่ก้นแสดงว่าให้ตรงกลางเนี้ยอ่าเป็นจุดรวมน้ำหนักแสดงว่าจากพื้นขึ้นมาตรงนี้ก็คือ สี่เมตรเป็นตัวแทนนะ โอเค เขาบอกอะไรอีกทีนี้เราก็ต้องมาคุยเรื่องน้ำหนักของน้ำใช่ปะมวลเนี่ยอ่ามวลของน้ำเนี่ยเราต้องการหา M ใช่ปะทีเนี้ยสูตรเราจำได้ไหมตอนเด็กๆโรเท่ากับ M ส่วน V จำได้ไหม เมื่อโรคือความหนาแน่น M คือมวลแล้วก็ V คือปริมาตรโอเคนะ M เป็นเท่าไหร่ครับเรากำลังจะหาแล้วก็ย้ายข้าง V ขึ้นไปโรก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสามโรน้ำแล้วก็ V เนี่ย V คือปริมาตรปริมาตรของน้ำทั้งหมดเนี่ยครับเป็นเท่าไหร่เขาบอกว่าอะไรบ่อน้ำเนี่ยยาวด้านละสี่ใช่ปะแล้วก็สูงแปดฉะนั้นมันก็คือสี่คูณสี่คูณแปดหน่วยเป็นเมตรกำลังสามนะ ตัดกันออกมาปุ๊บเมตรกำลังสามตัดเมตรกำลังสามออกไปเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับน้ำมวล หนึ่งพัน คูณสี่คูณสี่คูณแปด น้ำในที่นี้ก็จะหนัก หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลกรัมนั่นเอง โอเคทำไงต่อครับเราก็กลับไปคิดตัวนี้ต่อเลยเขาบอกว่าต้องใช้งานเท่าไหร่ W เท่ากับ เอฟ เอส แล้วทีเนี้ยมันก็คือ F ตัวนี้ก็คือ เอ็ม จี ใช่ไหมครับต่อไปแล้วระยะล่ะระยะคือระยะไหนบอกแล้วว่าเรามองว่าน้ำหนักน้ำเนี่ยลงตรงกลางใช่ปะจากก้นขึ้นไปข้างบนน่ะสิบเมตรแต่ว่าจากตรงกลางขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็คือสิบลบกับสี่เป็นหกเมตรเท่านั้นเองครับโอเคไหม เออ ฉะนั้น เอ็ม จี เป็น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแล้วก็คูณ G อีกสิบคูณ H อีกสิบลบสี่เป็นหกครับผม ก็ตอบ เท่าไหร่สิบร้อยพันหมื่นแสนคูณสิบคูณหก ตอบเท่านี้ครับเจ็ดหกแปดศูนย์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 จูลตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราจะแปลงหน่วยใช่ปะก็แปลงเป็น เจ็ดจุดหกแปด เมกะจูล ตอบครับ จงหางานเนื่องจากแรงไม่คงที่โดยเริ่มต้นจาก ยี่สิบ นิวตันและลดลงอย่างสม่ำเสมอเหลือ สิบ นิวตันเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปได้ ยี่สิบ เมตร โอเคครับก็เราทำมาแล้วเนาะคราวนี้ก็ใช้แรงเฉลี่ยเลย W เท่ากับแรงเฉลี่ยคูณระยะทางแรงเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บวก สิบ หาร สอง ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ ยี่สิบ เมตร ตอบเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บวก สิบ ได้ สามสิบ หาร สอง ได้ สิบห้า คูณ ยี่สิบ สามร้อย จูลครับผม ก็ลองวาดกราฟเอาก็ได้นะเหมือนเดิมแหละ มวล สี่ กิโลกรัมเคลื่อนที่ในทางตรงมีความเร็วและเวลาสัมพันธ์กันดังกราฟในรูปจงคำนวณหาค่าของงานเนื่องจากแรงที่กระทำต่อมวลในช่วงเวลาต่อไปนี้กอไก่หางานเนื่องจากแรงในช่วงวินาทีที่หนึ่งและขอไข่หางานเนื่องจากแรงในช่วงสองวินาทีแรก โอเคข้อนี้เปิดมาเห็นกราฟ วี ที ยิ้มแล้วสมัย Linear Motion เราคล่องมากน้องบอกเราไหนมึงคนเดียวโอเคโอเคเดี๋ยวทวนให้สำหรับคนที่อ่าไม่ได้เรียนกับพี่มาก่อนนะโอเคมาดูกันนี่คือกราฟนะกราฟการเคลื่อนที่นะกราฟ วี ที เจอใน Linear Motion นะใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไปย้อนดูนะกราฟ วี ที เนี่ยสมมติเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ปะปึ๊บสิ่งที่เราควรรู้เนี่ยคืออะไรพื้นที่ใต้กราฟนะพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยคือการกระจัดส่วน slope เนี่ยคืออะไรคือความเร่งโอเคงั้นทีนี้เราก็จะทำข้อนี้ได้แล้วกอไก่เขาถามอะไรครับงานในช่วงวินาทีที่หนึ่งใช่ไหม ดับเบิลยู เอฟ เท่ากับ F คูณ S แรงเราควรจะแตกเป็นอะไรครับแตกเป็น เอ็ม เอ ก็แล้วกันเพราะโจทย์ให้มวลมาแล้วกราฟก็ให้ความเร่งส่วน S เราก็ไปหาจากพื้นที่ใต้กราฟได้เนาะอ่าพื้นที่ใต้กราฟก็คือช่วงนี้แหละที่เราจะหานะวินาทีแรกโอเคมาก็แทนสูตรเข้าไป M เป็นสี่ A เป็นเท่าไหร่ครับ slope สิบหารหนึ่ง สิบแล้วก็พื้นที่ใต้กราฟเท่าไหร่ครับห้าฉะนั้นตอบสิบสี่ สี่สิบคูณห้า สองร้อยจูลครับโอเคในทำนองเดียวกันขอไข่จงหาแรงในช่วงสองวินาทีสองวินาทีคือตรงนี้ไม่ใช่หาหาแรงสิหางานโอเคจำได้ไหมสูตรงานคืออะไร W เท่ากับ F คูณ S ใช่ไหม F เนี่ยอะถ้าจะแตกเป็น เอ็ม เอ ก็ได้ถ้าสมมุติยังมองไม่ออก เอ็ม เอ คูณ S S เนี่ยรู้ไหมเป็นเท่าไหร่ก็ไม่ยากครับก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟมาแต่ว่า A เนี่ยเป็นศูนย์ทำไมรู้ว่าเป็นศูนย์นี่ไงก็กราฟมันเป็นเส้นตรงอ่ะมัน no slope A เป็นศูนย์พอ A เป็นศูนย์ก็ทำให้ทั้งพจน์เนี้ยเป็นศูนย์ก็คือเกิดเป็นศูนย์ครับตอบขอไข่หางานเนื่องจากแรงในช่วงสองวินาทีแรกเท่าไหร่ครับตอบศูนย์ผิดนะตอบสองร้อยครับผม W เท่ากับสองร้อยจูลเพราะว่ามันมีงานของช่วงแรกอยู่ไงช่วงหนึ่งวิอ่ะสองร้อยจูลศูนย์ไปหนึ่งอ่ะสองร้อย หนึ่งไปสองอ่ะศูนย์ฉะนั้นสองวิแรกก็คือศูนย์ไปสองตอบสองร้อยจูลฮะออกแรง F กระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่โดยมีความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับการกระจัดดังรูปจงหางานในช่วงการกระจัดสิบเมตรโอเคจะหางานจากกราฟ เอฟ เอส ก็คืออะไรครับก็คือ area เท่านั้นเราหาพื้นที่ใต้กราฟมาบวกมาลบกันแล้วเราก็จะได้งานเลยโอเคก็เดี๋ยวเราดูก่อนพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เท่าไหร่อ่ะทำเร็วๆเลยนะสิบคูณห้า ห้าสิบหารสอง ยี่สิบห้าอยู่ข้างบนเป็นบวกบวกยี่สิบห้าโอเคตรงนี้ล่ะอ่าก็ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ก็ห้า อ่าห้า สองจุดห้า เป็นติดลบ ลบ สองจุดห้า มันคือเลขาคณิตนะตรงนี้ แล้วตรงนี้ล่ะ หกไปสิบ เป็น สี่คูณห้า ยี่สิบ เป็นลบ ยี่สิบ ครับผม ฉะนั้น area เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ลบ สองจุดห้า ลบ ยี่สิบ เท่ากับ W โอเคครับ ยี่สิบสองจุดห้า ลบก็ตอบ สองจุดห้า ครับผม work เป็น สองจุดห้า จูล ตอบครับ เป็นบวกด้วยนะ จากกราฟแสดงความสัมพันธ์ของวัตถุมวล ห้า กิโลกรัม ซึ่งถูกแรงกระทำในแนว หกสิบ องศา อันนี้ทีต้าเป็น หกสิบ นะ เทียบกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยขนาดของแรงกระทำเปลี่ยนแปลงตามระยะทางดังรูป จงหาขนาดของงานในหน่วยจูลที่แรงนี้กระทำ ไม่ยากครับ ข้อนี้ก็ถ้าเรามองก่อนเลย area เนี่ย มันจะเท่ากับ W หารด้วย cos theta แล้วนะ ทำไม ก็มุมมันทำอ่ะก็แรงกับระยะทางมันทำมุมกันไง โอเค เราก็ไปหา area มาก่อน area ก็คือไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเท่าไหร่ อ่าแปดบวกสี่แล้วก็คูณกับสูงเป็นห้าคิดเลขออกมาครับแปดบวกสี่เป็นสิบสองคูณห้า หกสิบหารสองเป็นสามสิบได้ area ออกมาแล้วสามสิบเท่ากับ W หาร cos cos หกสิบก็คือหนึ่งส่วนสองฉะนั้น W เท่ากับเท่าไหร่ครับผม หารหนึ่งส่วนสองย้ายไปคือหนึ่งส่วนสองตอบสิบห้าจูลครับ กล่องมวล สิบ กิโลกรัมถูกดึงด้วยแรง F เท่ากับ สอง เอส บวกหนึ่ง โดย F เนี่ยเป็นแรงในหน่วยนิวตัน ส่วน S เป็นการกระจัดในแนวราบหน่วยเป็นเมตร และแรงกับระยะเนี่ยทำมุมกัน สามสิบเจ็ด องศา จงหางานที่ทำให้กล่องเคลื่อนที่ไปได้ สี่ เมตร ข้อนี้ทำได้ สอง วิธีครับ เพราะเขาให้สมการมา วิธีที่ หนึ่งสำหรับเด็กม หก หรือบางโรงเรียนที่คุณครูซาดิสมากๆ จะใช้แคลคูลัสทำ วิธีที่ สองสำหรับเด็กม สี่ ก็คือใช้กราฟทำครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังไม่รู้เรื่องหรือแบบโรงเรียนไม่ได้สอนนะกอไปวิธีที่สองได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากมาย แต่ถ้าเองเป็นเด็กม หก มาทบทวนเองต้องทำเป็นนะ โอเค มาดูวิธีแรกก่อน วิธีแรกเราจะใช้อ่าแคลคูลัสครับผม อ่า โอเค แคลคูลัส เราได้สมการมาแล้วใช่ไหมเป็น f เท่ากับ สอง s บวกหนึ่ง โอเค เรา integrate ครับผม integrate by ds นะ โอเค integrate by ds คืออะไร โอเคสำหรับเด็กม หก ก็ integrate f ds โดย s ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง s ถึง สี่ โอเคไหมครั้งนี้จะเป็น สอง s กำลัง สอง ส่วน สอง จำได้นะ integrate กำลังสูงขึ้นแล้วก็เอาไปหารบวกด้วย s โอเค แล้วก็แทนตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ ฉะนั้น integrate f ds เนี่ย ตั้งแต่ s เท่ากับ ศูนย์ ถึง s เท่ากับ สี่ เนี่ย ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ แทนค่าเข้าไป ก็เป็น แทนด้วยสี่เข้าไปทีนึงแทนด้วยศูนย์ทีนึงเนาะแทนด้วยสี่ก็เป็นสี่ สี่ สิบหก ก็เป็นสิบหก บวกสี่ โอเค ลบกับตอนแทนด้วยศูนย์ก็เป็น ศูนย์บวกศูนย์ ฉะนั้น integrate ตัวเนี้ยก็คือพื้นที่ใต้กราฟแหละ s เท่ากับศูนย์ถึง s เท่ากับสี่ ได้ทั้งหมดยี่สิบครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันคือ area แล้ว area เนี่ยมันเท่ากับ w หาร cos เท่าไหร่ cos สามสิบเจ็ด โอเค แล้ว cos สามสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่สี่ส่วนห้า ฉะนั้น w เท่ากับยี่สิบคูณด้วยสี่ส่วนห้าตอบสิบหกจูลครับผมอันนี้คือวิธีแคลคูลัสนะครับมันเกินหลักสูตรของม สี่ ไปอ่าการ integrate เนี่ยก็เหมือนการหาพื้นที่ใต้กราฟนั่นแหละครับโอเคสำหรับน้องม สี่ ที่ไม่ได้เรียนอันนี้ลืมๆมันไปครับเดี๋ยวพาไปทำวิธีที่สองเดี๋ยวลบกระดานแป๊บ โอเคมาต่อในวิธีที่สองเราดีกว่านี่คือวิธีปกติที่เราพึงจะทำครับก็ เริ่มเลยสมการ f เท่ากับ สอง s บวกหนึ่งเนาะเราจัดรูปให้มันอยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยก่อน ก็มองเป็น y เท่ากับ mx บวก c เห็นไหมแกน y เป็นแรงแกน x เป็นการกระจัดแล้วก็ slope เป็นค่าคงที่แล้วก็มีจุดตัดแกนนี่ไงโอเคไหม แสดงว่าตรงนี้เป็น linear motion การที่มันเป็นกราฟเส้นตรงหมายความว่ามันเป็นแรงที่ไม่คงที่แต่การเปลี่ยนแปลงคงที่ฉะนั้นเราทำได้ครับ ก็ทำด้วยการวาดกราฟนี่วาดกราฟแบบนี้เลย โอเคกราฟก็เป็นแกน y เป็นแรงแกน x เป็นระยะทางเนาะทีนี้แทนค่าครับแทนด้วยเลขอะไรก็ได้นะให้มันพลอตออกมาเป็นเส้นกราฟอะถ้าแทน s เป็นศูนย์น่ะเราจะได้แรงเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งแต่ถ้าทำโจทย์บอกแทน s เป็นสี่อะ แรงเป็นเก้าโอเคครับพลอตได้แล้ว นี่ตอนที่เกิดว่าระยะทางเป็นศูนย์เนี่ยเราได้แรงเป็นหนึ่ง ตอนที่ระยะทางเป็นสี่เราได้แรงเป็นเก้าโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็พลอตได้แล้ว มา ขีดเส้นไป โอเคครับต่อไปก็คือเราหาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้โอเค พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ area เนี่ยมันก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเก้าบวกหนึ่ง แล้วคูณด้วยสูงคือสี่แล้วมันก็เท่ากับ w หารด้วย cos theta cos theta ก็คือ cos สามสิบเจ็ด ก็คือสี่ส่วนห้านั่นเองคิดเลขออกมา w ก็เป็นสิบหกจูลเท่ากันครับ โอเคข้อนี้ทำไมพี่ถึงเลือกพูดวิธีที่หนึ่งเป็นแคลคูลัสไว้ด้วยเห็นสมการไหมครับมันเป็นสมการเส้นตรงเวลาน้องหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยก็แค่เอาเรขาคณิตมาทำกัน แต่น้องลองคิดสภาพนะครับถ้าสมการตรงนี้มันเป็นสมการกำลังสองอะพาราโบลาอะไรแบบเนี้ย สอง เอส กำลังสองบวก ห้า เอส บวกหนึ่งเนี่ย กราฟน้องมันจะโค้งเหมือนพาราโบลาใช่ไหมแล้วน้องจะหาพื้นที่ใต้กราฟไม่ได้เว้ย พอหาไม่ได้เนี่ยน้องก็ต้องกลับไปทำวิธีแคลคูลัสครับดังนั้นโจทย์ในระดับม สี่ เนี่ยมันไม่ออกหรอกพวกที่ต้องใช้แคลคูลัสอะมันก็จะเป็นสมการเส้นตรงนี่แหละข้อนี้ก็ลำบากลำบนสุดแล้วในการคิดอะโอเค แต่ถ้าโรงเรียนไหนอาจารย์อ่ะสอนเด็กม สี่ แบบนั้นอ่ะแจ้งไว้ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่จะอัดคลิปแยกให้ก็คือจะสอนพื้นฐานแคลคูลัสสำหรับโจทย์แบบประเภทนี้ขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่น่าจะไม่มีมั้งโอเค